สวัสดีค่ะ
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 ฟรีน srchafreen นะคะ
รีเบคอัมชองนะคะ
อ่าวันนี้สองสาวมาทำอะไรกัน
วันนี้มาถ่าย MV ค่ะ
ถ่าย MV ค่ะ
อืม
เพลงทฤษฎีสีชมพูค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างการถ่ายทำของเราวันนี้
รู้สนุกนะคะ
สนุกมาก
จอยๆค่ะ
สนุกมากค่ะ สดใสร่าเริงเป็นตัวเองใช่
อืม ถามหน่อยเนื้อเพลงของเพลงทฤษฎีสีชมพูมันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับยังไง
เหมือนในซีรีส์เลย
ใช่ค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกเลยอะเวลา
เวลารักใครคนหนึ่งใช
เป็นเพียง คนคนห่นึ่งทั่วๆไปเออ
อ่าใช่น่ารักสดใสกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อืม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อ่าแล้ววันนี้มีทั้งหมดกี่ลุคในการ MV
สี่ลุคค่ะ
สี่ค่ะ สี่ลุค
อ่าไหนพูดถึงลุคแต่ละลุคไหนอ่ะแล้วลุคที่แต่งมา
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้ลุคที่สอง
ลุคที่ลุคที่สอง
ค่ะ อันนี้จะเป็นนอน
นอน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 มองตากัน
นอนเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอนเล่นเฉยๆแบบเนี่ยนี่ชุดนอนเล่นนะคะ
ลุค ไม่เดี๋ยวจะมีใหญ่กว่านี้รอก่อนอะไรนะชุด
นี่ ไม่ใช่ชุดธรรมดาชุด
อืมชุดแบบชุดตะโกนเลยว่าชุด
ชุดตะโกนตะคอกออกมาเลยใช่ค่ะ
ใช่ตะโกนเลยค่ะ
แล้วของพี่ฟรีนล่ะ
ของพี่ฟรีนก็เป็นไฮโซโบใหญ่หนึ่ง ใช่ค่ะก็ตะโกนเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
เอออืมอ่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างเราถ่ายทำเหนื่อยกันแค่ไหน
สุดๆแก๊ปใช่ใช่
อันนี้แก๊ป
MV ด้วยวันเนี้ย MV
อ๋อ
อ่า
ด้วย
MV สนุกมากยังไม่รู้สึก
สนุก ไม่รู้สึกเหนื่อย
ไม่รู้สึกเหนื่อยใช่ค่ะเพราะว่าแก๊ปมันหนักกว่านี้มาก
มันผ่านมาแบบ อย่างนี้แล้วอะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะงั้นแล้วเราจะได้ชม MV เนี้ยประมาณเมื่อไหร่
วันที่11พฤศจิกายนนี้ใช่ค่ะ
11 ค่ะ
อ่า
ปล่อย MV
เราก็จะได้ชมทางไหนเอ่ย
Idol Factory YouTube Channel ค่ะ
Factory YouTube ค่ะ
yeah
ค่ะอ่ะงั้นถามหน่อยว่าวันนี้มีเปิดขายบัตรด้วย สำหรับรอบ premiere ของพวกคุณ
เที่ยงยังเที่ยงยังคะเที่ยงยังคะวิ
เที่ยงยังคะ
ใกล้
ขายไปแล้วนี่
ใกล้แล้ว
เริ่ม
ใกล้แล้วใช่
ก
ขายแล้วใช่
ไหมคะ
ำลัง
ไหมคะ อู้
เป็นยังอ่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับ EP 1นี้
โห
โห อันดับแรกคือตอนนี้กำลังซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นเพราะว่าต้องทั้งเพลง
ใช่ค่ะทั้งเพลงเต้นเต้นเพลงนี้ทั้งเพลงแล้วก็วันที่หนึ่งก็จะได้ชมโชว์ exclusive จากพวกเรานักแสดงทุกคนเลยก็จะมีร้องเพลงเต้นแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
กิจกรรมมากมายในนั้นค่ะ
กิจกรรมอะไรอย่างอื่นค่ะแล้วก็จะได้ดู EP 1ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นอกจากดู EP คุณจะมีอะไรพิเศษมาโชว์อีกไหมนอกจากร้องเต้น spoil ได้ไหม
แหม
เอฟเอ
อ่ะแล้วถ้าสำหรับแฟนๆที่ไม่สามารถมาดูแบบ
อ๋อ
ได้
ก็สามารถชมผ่านอุ้ยไม่ได้เราฉายแค่เฉพาะ EP หนึ่งอย่างเดียวใช่แต่ว่าใช่ค่ะก็สามารถชมทาง
อ๋อ เฉพาะ EP 1
YouTube Channel ได้เหมือนกันแต่ว่าเอ่อโชว์สุดพิเศษอะไรของเราก็จะเฉพาะในโรงเท่านั้น
อือหือ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็แฟนๆก็ต้องคนไหนที่ไม่มีบัตรก็ต้องหาบัตรให้ได
ใช่ค่ะ
้
ต้องมานะคะ
ก็ต้องมาเจอกันในโรงนะคะใช่
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็
ชม EP หนึ่งพร้อมกันใช่ค่ะได้
ใช่ค่ะ
พูดถึงการถ่ายทำซีรีส์หน่อยว่าคุณก็ถ่ายทำกันเสร็จจนเรียบร้อยแล้วซีรีส์จะได้เป็นอยู่ใน process ที่ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
โห ย
อยากพูดอะไรถึงตัวละครของที่คุณรับบทมาตลอด4 เดือนบ้าง
อืม เอาลองไปก่อนไหมลองไปก่อนก็ได้
น้องเบคก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
โอ้ก็เอาจริงๆตอนที่ได้รับบทเป็นน้องม่อนอ่ะก็คิดว่าเออเราจะเป็นน้องม่อนม่อนเออม่อนม่อนที่ออกมาจากนิยายหรือเปล่าเพราะว่าในนิยายน้องม่อนก็ไม่ใช่ลูกครึ่งนะแต่ก็เรารู้สึกว่าพอเราได้ไปเล่นเป็น
อืม
character ตัวเนี้ยเราเอาความสดใสของน้องเบคอะมาเล่นเป็นน้องม่อนคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบนะแต่ก็ รอรอฟังจากทุกคนว่ายังไงแต่ก็เราก็เต็มที่แล้ว
เก่งเก่งเก่ง
อืม
น้องเก่งขึ้นมากๆค่ะ
อ่ะแล้วพี่ฟีลา
พี่ฟรีนสำหรับก็อย่างที่เคยบอกตั้งแต่แรกว่าพี่ฟรีนกับคุณสามคือมัน
อืม ใช
flip ตัวละครสุดๆเลยค่ะเหมือนคุณสามเขาจะเป็น
่
dark mode เลยอะแบบ
อืม
ไม่พูดไม่จาปากไม่ตรงกับใจไม่พูดตรงๆอ้อมโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้สัมผัสเขาเรื่อยๆได้เล่นกับเขาเรื่อยๆก็มีเอาคุณสามติดออกมาบ้างแล้วนะแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบ
ใช่ ใช่
พยายามเอาเขาออกอยู่เพราะว่าเขาค่อนข้าง
อืม
deep มากๆลึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีบางทีที่พี่ฟรีนอาจจะนิ่งไปแล้วแบบเพราะว่าอยู่ใน
ใช่เหมือน
character ของคุณสามไปแล้วอืม
อืมอืมใช่ใช่ ก็พยายามเอาเขาออกใช่ค่ะก็ ตอนนี้ก็รู้สึก คิดว่าเราทำเต็มที่ที่สุด
อืมเก่งแล้วอืม
ณตรงนั้นมากๆค่ะก็อยากให้ทุกคน ได้ เห็นละว่าเป็นรูปเป็นร่างยังไงค่ะ
อ่าฮะ
อืมแล้วคุณมีความประทับใจอะไรกันและกันบ้าง
จริงๆสำหรับฟรีนตอนเนี้ยที่ประทับใจน้องมากๆก็คือการพัฒนาตัวเองเพราะว่าคิวแรกอะน้องจะมาเป่าลูกโป่งให้ฟังตลอดแบบแง่หนูทำไม่ได้หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็แบบคอย
อ่าใช่
support น้องว่า you ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใน process นั้นอะไรประมาณนี้แล้วพอคิวหลังๆอะฟรีนเห็นชัดมากๆว่าแบบ
อืม
โอ้เบคพาวมากๆเลยอะแบบเบคเก่งขึ้นมากๆแทบจะไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนอะไรแล้วเลยอะใช่ก็เลยแบบ
อืม
โอ้ เยี่ยม
ยับ
yeah
ยับ
แล้วเบกกี้ล่ะ
เอ้ย
ร้องไห้ทำไม
มันซึ้ง
แล้วเดี๋ยวพี่เขาไปแต่งหน้าใหม่อีก
มันซึ้ง
ฮึบหนูฮึบ เออเก่งมาก
โอเคแป๊บนึงนะ
yeah
โอเค ของน้องเบคก็เก่งเหมือนกัน คือการได้รับบทคุณสามมันไม่ง่าย มันแบบมันเป็นคนละแบบ
อืม
โลกจากพี่ฟรีนเลย แล้วการที่พี่ฟรีนได้ทำมันสมบูรณ์แล้วอะคือมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก ความรู้สึกที่ต้องพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นอะคือมันไม่ง่ายเลยอะแล้วพี่ฟรีนทำออกมาได้ดีมากจากที่เบคเห็น
อืม ค่ะ
แล้วตอนแรกๆอะก็เห็นว่าพี่ฟรีนก็ struggle ที่จะเข้าไปในชีวิตของคุณสาม
อืม
แต่ว่าหลังๆอะก็เหมือนกันเลย เห็นเลยว่าเออเป็นคุณสามจริงๆอะเป็น CEO ที่โตแล้วแบบเก่ง
อ๋ออ๋อเหมือนเราไม่ต้องพยายามเข้าไปหาเขาขนาดนั้นใช่ไหมมันเหมือนอยู่ใน
อืม ใช่ มันอยู่ ใช่อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะอืม
ตอนแรกๆเราค่อนข้างที่จะแบบไปทางไหนดีหน้าแบบคุณสามคนซ้ายม่อนคนขวาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนหา
ใช่คือเรายังมีความแบบ question ว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงอะและยิ่งแบบ
ใช่ใช่ใช่
บีฟว่าแบบเออมันต้องโตกว่าเรา
อืมใช่เพราะว่าเขาโตกว่ามากๆกว่าตัวเองเยอะมากเลยค่ะใช่
ใช่
อืม
บางทีก็จะมีแอบแบบเล่นเล่นเป็นเด็กกันนิดนึงแล้วครูเอก็จะบอกว่าไม่ได้อยู่ต้องโตกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตกว่านี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่อนข้างยากเนาะ
อืม อ่ะงั้นแบบทุ่มเทกันขนาดนี้อยากให้ทั้งสองคนอะอ้อนแฟนๆหน่อยว่าให้ติดตามชมทั้ง MV แล้วก็ซีรีส์เราที่จะออนในวันที่19 นี้
อ่าได้ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนก็ทำเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกฝ่ายเลยตอนนี้ก็อยากให้เห็นผลงานของพวกเราแล้วนะคะก็มาเจอกันวันที่19พฤศจิกายนนี้นะคะทางช่อง3กด33
Yeah. Yeah. ค่ะ
5ทุ่มนะคะ
ค่ะเดี๋ยวฝาก
เนี่ย
inter fan เนาะ
inter fan อย่า
Thank you for your support all the time, and we hope you guys will support us all the way. GAPtheseries will be on air EP1 already on the 19th of November.
ยับ
But before the 19th of November, you can watch our MV on the 11th of November.
อย่าใช่ค่ะ
I
ก็ฝาก MV ของพวกเราด้วยนะคะวันที่11พฤศจิกายนนี้นะคะทาง Idol Factory YouTube นะคะ
อ่าแล้วก็ฝากแฟนๆสำหรับรอบที่ใครยังไม่มีบัตรให้หาบัตรด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็อย่าลืมกดบัตรนะคะ
ใช่ Idol Mark Official นะคะ
ค่ะ
มีขายตั้งแต่ 1,500 บาท 1,000 บาท แล้วก็ 600 บาทอย่าใช่ค่ะ
600 บาทค่ะ
มาเจอกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ